เปิดตัวแล้วนะครับกับ iPad Gen 8 และ iPad Air 4 ถือว่าเป็นการอัปเดต line up ของ iPad ประจำปี 2020 ของ Apple ที่สุดยอดมาก ๆ เลย และรายละเอียดเป็นยังไง สเปคเป็นยังไง ราคาเป็นประมาณไหน และวันไหนเริ่มจำหน่าย คลิปนี้ AppleSheep มาสรุปกันแบบรวดเร็วและสรุปกันแบบเนื้อๆเน้นๆให้ดูกันเลยนะครับ ไปติดตามกันครับ
Okay, alright.
อย่างที่บอกไปใน intro นะครับว่าวันนี้ Apple ในเดือนกันยายนนะครับ Apple เปิดตัว iPad Gen 8 และ iPad Air 4 ออกมาแล้วนะครับ ซึ่งน่าตื่นเต้นมาก ๆ โดยเฉพาะ iPad Air 4 นะครับ แต่ก่อนที่จะไป Air 4 เรามาดูเรื่องของ iPad Gen 8 นะครับ iPad รุ่นเริ่มต้นที่มาทดแทน iPad Gen 7 ซึ่ง iPad รุ่นเริ่มต้นเนี่ยถือว่าเป็น iPad ที่เป็นรุ่นยอดนิยมแล้วก็ขายดีสุด ๆ เลยนะครับรายละเอียดของ iPad Gen 8 เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับ iPad Gen 8 นะครับในแง่ของดีไซน์แทบจะเหมือน Gen 7 ทุกอย่างเลยนะครับก็ในตัว iPad Gen 8 สามารถใช้ Smart Keyboard ได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็สามารถใช้ Apple Pencil 1 ได้เหมือนเดิมเลยนะครับสิ่งที่ยังคงเหมือนเดิมอีกก็คือขนาดตัวหน้าจอนะครับขนาดหน้าจอยังคง 10.2 นิ้วเหมือนเดิมนะครับและพอร์ตก็ยังคงเป็น Lightning เหมือนเดิมเลย แต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมคือไส้ในครับไส้ในเปลี่ยนจากชิป A10 Fusion กลายเป็นชิป A12 Bionic นะครับหรือก็คือชิปของ iPad Air รุ่นที่ 3 นั่นเองนะครับมาอัปเกรดทำให้ตัว iPad Gen 8 เนี่ยมีความเร็วมีความแรงกว่า iPad Gen 7 มาก ๆ เลยนะครับ ในงานเปิดตัว Apple บอกว่าตัวชิปอันนี้มีความเร็วมากกว่าชิปเดิมมากถึง 40%เลยนะครับ หรือว่าเร็วเกือบครึ่งหนึ่งเลย ซึ่งถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับ และการประมวลผลกราฟิกก็เร็วขึ้นถึง 2 เท่านะครับ และเมื่อเทียบกับแล็ปท็อปเมื่อเทียบกับ Chromebook เมื่อเทียบกับ Android Tablet ต่างๆนะครับ ก็มีประสิทธิภาพที่เร็วมากๆนะครับ เร็วมากกว่าตั้งแต่ 2 จนถึง 6 เท่าเลยนะครับ เมื่อ 6 เท่านี่คือกับ Chromebook ต่างๆเนาะรุ่นยอดนิยมที่ขายดีแต่ Apple ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นรุ่นไหนนะครับ แต่ก็ถือว่าเร็วแรงแล้วก็พกพาสะดวกมาก ๆ เลยสำหรับ iPad Gen 8 ก็ถือว่าทำให้ iPad รุ่นเริ่มต้นเนี่ยนะครับสามารถที่จะทำงานในแง่ของการตัดต่ออะไรต่างๆ ได้มากยิ่งขึ้นจากเมื่อก่อนที่เราตัดต่อ HD เนี่ยก็ได้ แต่พอเริ่มไป 4K ปุ๊บเนี่ยมันก็เริ่มจะแบบกระตุก playback เริ่มไม่ค่อยดีอะไรต่างๆนานานะครับแต่ในชิปใหม่เนี่ยทำให้สิ่งต่างๆดีขึ้น รวมถึง Neural Engine ที่ใส่มาในชิปด้วยเนี่ยก็ทำให้การประมวลผลต่างๆ Machine Learning ต่างๆ ดียิ่งขึ้นเข้าไปอีกด้วยนะครับในแง่ของประสิทธิภาพนะครับคิดว่าจากที่ดูในงานเปิดตัวก็คือประสิทธิภาพแบตก็ยังคงเหมือนเดิม ก็เป็น all day battery นะครับ แต่ก็ยังไม่ได้บอกว่าใช้กี่ชั่วโมงอะไรไง เป๊ะๆสิ่งที่จะมาพร้อมกับ iPad ใหม่ก็แน่นอนก็ต้องเป็น OS ใหม่นะครับ iPad OS 14 ก็จะมาพร้อมกับ iPad Gen 8 iPad Air ด้วยซึ่งตัว iPad OS เนี่ยก็อย่างที่เราเคยสรุปไปในงาน WWDC นะครับก็จะมี Scribble มีอะไรต่างๆนานาที่จะแบบอย่างเช่น อ่านจากลายมือเราแล้วจากแปลจากลายมือกลายเป็น text ให้ อัตโนมัติอะไรเงี้ยครับแต่ต้องดูว่าจากภาษาอังกฤษที่เขาทำได้ดีอยู่แล้วเนี่ยภาษาไทยจะรองรับมากน้อยแค่ไหนอันนี้ต้องมาลุ้นกัน ซึ่งตัว iPad Gen 8 นะครับก็อย่างที่บอกไปว่าใช้กับ Apple Pencil 1 นะครับใช้กับ Smart Keyboard ด้วยเช่นกันของทาง Apple แล้วก็ของทาง Logitech แล้วก็ใช้กับคีย์บอร์ด Bluetooth ทั่วไปได้นะครับแล้วก็ใช้กับ Stylus ของ AppleSheep ได้ด้วยนะครับ Gen 8 ก็ยังคงเหมือน Gen 7 นะครับที่มีกล้องหลังอยู่ที่ 8 ล้าน และกล้องหน้าอยู่ที่ 1.2 ล้านนะครับก็แต่กล้องบน iPad ใครๆก็ไม่ค่อยจะได้ใช้มากเท่าไหร่ แต่ก็เป็นประโยชน์สำหรับการสแกนเอกสารและการ FaceTime และการเรียนออนไลน์อยู่ปัจจุบันอยู่เหมือนกันนะครับทีนี้ในเรื่องของสเปคความจุแล้วก็ราคานะครับสเปคความจุและราคาของทาง iPad Gen 8 เนี่ยนะครับก็ยังคงเหมือนเดิม ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ผิดหวังพอสมควรเลย ก็ตัว iPad Gen 8 นะครับก็ยังคงมี 3 สีเหมือนเดิมนะครับก็คือตัวสี Space Gray นะครับสี Gold แล้วก็สี Silver นะครับ3สีนี้มีให้เลือกถึง 2 ความจุก็คือ 32 กิกซึ่งเอาจริงๆ คือปัจจุบันแทบจะไม่ค่อยพอแล้วนะครับแล้วก็อัปเกรดขึ้นไปเป็นที่ 128 กิกนะครับ32 กิกเริ่มต้นที่ราคาเดิมเท่ากับ Gen 7 เลยก็คือ 1,900 บาท แล้วก็ตัว 128 ก็คือ 13,900 บาทนะครับซึ่ง AppleSheep แนะนำให้ซื้อตัว 128 นะครับแต่ถ้าตัว 32 ใครถามว่าใช้ได้ดีไหมใช้ได้โอเคไหมก็จากที่ทีมใช้อยู่ปัจจุบันของ Gen 7 ครับก็ถือว่าใช้ได้ดีใช้ได้โอเค แต่เก็บไฟล์ในเครื่องได้ไม่ค่อยเท่าไหร่ พอมันใกล้เต็มความจุเครื่องก็จะเริ่มแบบค้างๆอะไรบ้าง ในกล่องของ iPad Gen 8 จะมีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงนิดหนึ่งนะครับก็คือตัวเต้าชาร์จนะครับจะกลายเป็นเต้าชาร์จ USB-C และสายชาร์จที่แถมมาก็จะเป็นสายชาร์จ USB-C to Lightning ทำให้การชาร์จจะเร็วขึ้นดีขึ้นนั่นเอง รวมถึงมี Wi-Fi และ Cellular ให้เลือกเหมือนเดิมนะครับ การที่ใช้ Wi-Fi ก็จะเป็นราคาอย่างที่บอกไปนะครับ ส่วน Cellular ถ้าเราเลือกขึ้นมาก็จะบวกราคาไป 4,500 บาทนะครับ ก็อย่างเช่นของตัว 32 กิกตัว Wi-Fi Cellular ก็จะอยู่ที่ 15,400 บาท และในตัวของ 128 กิกตัว Wi-Fi ที่ใช้ Cellular ด้วยเนี่ย ก็จะอยู่ที่ 18,400 บาทนั่นเองนะครับ Apple บอกว่าสามารถเริ่มสั่งได้วันนี้แล้วก็จะมีให้เราสัมผัสกันจริงๆ ในวันศุกร์ที่ถึงนี้ แต่เขาไม่ได้บอกว่าประเทศไหนบ้างนะครับ ก็ต้องดูว่าทางประเทศไทยจะเป็น Tier 1แล้วหรือยังมี Apple Store ถึง 2 ที่นะครับ มาลุ้นกันว่าวันศุกร์นี้ทาง Apple จะมี Gen 8 ให้เราสัมผัสไหมนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ AppleSheep ลุ้นมากๆเลยนะครับ จบในเรื่องของ iPad รุ่นเริ่มต้นไปแล้วนะครับ มาถึง iPad Air 4 หรือ iPad Air 2020 กันเลย iPad Air 4 หรือ iPad 2020 เนี่ยทาง Apple บอกว่าเป็น new design หรือ redesign ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็น new design ของ Air แต่จริงๆแล้วเป็นดีไซน์ที่ Apple มีอยู่แล้ว ก็คือดีไซน์ของ iPad Pro 2018 นั่นเองนะครับ ที่ไม่มี Face ID แล้วเป็นหน้าจอเต็มจอนะครับ ขนาดหน้าจอปรับลงจาก Pro นิดนึงนะครับ ก็คือขนาดหน้าจอของ iPad Air 4 จะมีขนาดอยู่ที่ 10.9 นิ้วนะครับ และเปลี่ยนจากการรองรับ Apple Pencil 1 กลายเป็น Apple Pencil 2 นะครับ และตัว Smart Keyboard Folio ก็ก้าวขึ้นมาใช้ของตัว iPad Pro 2018 หรือ 2020 ที่ขายในปัจจุบันได้ด้วย และที่พิเศษเข้าไปอีกก็คือรองรับการใช้ Magic Keyboard ที่ลอยได้แต่น้ำหนักหนักเหลือเกินนั่นเองนะครับ ก็พูดง่ายๆว่า Air 4 เข้า ก็มาใช้ accessory ของ iPad Pro ได้แล้วเกือบทั้งหมดนั่นเองนะครับ จริงๆก็ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ด้วยพอร์ตที่เป็น USB-C เนี่ย ก็ทำให้สามารถที่จะต่อกับกล้องต่อกับ external display ต่อกับหน้าจออะไรต่างๆ ได้เหมือน iPad Pro 2018 และ 2020 เลยนะครับ ก็เรียกว่าถ้าจะเหมือน iPad Pro นะครับ แต่ขนาดหน้าจอเล็กลงนิดนึงอยู่ที่ 0.1 นิ้วนะครับ ก็คือ 10.9 นิ้ว คราวนี้อีกสิ่งหนึ่งที่พิเศษและมีเฉพาะใน Air 4 นะครับ ก็คือเขาไม่มี Face ID ครับ เขามีเป็น Touch ID ซึ่ง Touch ID เป็น Touch ID แบบใหม่ที่ Apple ไม่เคยใส่ใน Product มาก่อน ก็คือ Touch ID อยู่บนปุ่ม power ด้านบนนั่นเองนะครับ เขาก็จะสแกนนิ้วของเราตรงนี้แล้วก็สามารถที่จะทำการซื้อแอปปลดล็อกอะไรต่างๆ ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ทำให้พื้นที่ผิวสัมผัสของตัว Touch ID เนี่ยเล็กที่สุดเท่าที่ Apple เคยมีมานั่นเองนะครับ ก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่น่าลองมากๆนะครับ ในเรื่องของตัวกล้องนะครับ ตัวกล้องของ iPad Air 4 ก็คือกล้องหลังมีความละเอียดอยู่ที่ 12 ล้านนะครับ และกล้องหน้าก็มีความละเอียดอยู่ที่ 7 ล้าน เรียกว่ากระโดดมาจาก Gen 8 เยอะมากๆนะครับ ก็ทำให้การเรียนออนไลน์ การที่เราจะ FaceTime หรือการที่ทำอะไรต่างๆนานาก็ง่ายยิ่งขึ้นและชัดยิ่งขึ้นและดียิ่งขึ้นนะครับ รวมถึงกล้องหลังก็สามารถใช้ประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ หรือว่าจะเป็นเรียนที่ชั้นเรียนแล้วต้องอยู่แบบนั่งแถวหลังก็ต้อง zoom in เยอะๆนะครับ ก็จะมีการ zoom in มีความละเอียดที่ดียิ่งกว่า iPad Gen 8 นั่นเองนะครับ iPad Air 4 ไฮไลท์อย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ คือเรื่องของสีครับ ก็สีปีนี้เอาจริงๆมี 3 สีใหม่นะครับ คือสีชมพูที่น่ารักมุ้งมิ้งมากๆนะครับ แล้วก็สีเขียวนะครับ แล้วก็สีฟ้าอ่อนที่เป็นสีไฮไลท์ของปีนี้เลยนะครับ ฉะนั้นใครอยากโชว์เคสสีหลังๆของตัว iPad ดีๆนะครับ แนะนำเคสของ AppleSheep เลยครับ หลังใสและมีซิลิโคนที่ล้อไปกับสีของตัวด้านหลัง iPad ด้วยนะครับ เรียกว่าน่ารักแล้วก็น่าใช้มากๆนะครับก้าวจากดีไซน์มาแล้วเข้ามาสู่ข้างหลัง iPad Air 4 iPad Air 4 ใช้ชิป A14 นะครับ เป็น Product แรกของ Apple ที่ใช้ชิป A14 ใช้ก่อน iPhone นะครับ เพราะว่า iPhone ตอนยังไม่เปิดตัว แสดงว่าเป็น Product แรกแล้ว A14 เนี่ยมีความแรงที่เรียกว่าสุดยอดมากๆนะครับ อาจจะทำให้ iPad Pro 2020 ในปัจจุบันเนี่ยรู้สึกร้อนๆหนาวๆในการแข่งเรื่องความแรงและ GPU บ้างนะครับ แต่ GPU ในเรื่องของ GPU หรือการประมวลกราฟิกก็อาจจะสู้เรื่องของ Pro ไม่ได้นะครับ แต่เรื่องการประมวลผลในแง่ของ CPU ต่างๆ ก็เรียกว่าสูสีพอสมควรเลยต้องมาดูเรื่องของแบบพวก test อะไรต่างๆกันอีกทีหนึ่งเรื่องของหน้าจอนะครับ ก็ด้วยความที่มีชิปดีหน้าจออะไรก็มาตรฐาน P3 นะครับ มีเรื่องของการกันสะท้อนนู่นนี่นั่นอะไรเหมือนเดิม ในส่วนของชิปอย่างที่บอกไปนะครับ A14 ความพิเศษของมันคือเป็นชิป 5 นาโนมิเตอร์ที่มีความเล็กชิปแรกของโลกนะครับ และเป็นของอันแรกของ Apple ด้วยก็ถือว่า Apple อัด performance มาใน Air เนี่ยเต็มๆเลยนะครับ เรียกว่าการที่เราจะประมวลผลในแง่ของการทำศิลปะ การที่ Apple Show ในแง่ของที่ DJ เล่น แล้วก็ลอยกลางมือในอากาศเหมือนโทนี่สตาร์กอะไรเงี้ยนะครับ เรียกว่ามันสามารถทำได้หมด และก็ทำให้ Machine Learning ที่ลิงก์เกี่ยวกับเรื่องของ Neural Engine ที่อยู่ในชิป A14 เนี่ยมันทำงานประสิทธิภาพได้ เรียกว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับ พูดง่ายๆว่า Air เนี่ยมีประสิทธิภาพในการประมวลกราฟิกที่ดีกว่าเดิมอยู่ที่ประมาณ 30% นะครับ สามารถที่จะประมวลผลได้เร็วกว่า iPad Air 3 นะครับ มากถึง 10 เท่าเลยนะครับโหเรียกว่าเป็นอะไรที่สุดยอดแล้วก็น่าใช้มากๆนะครับสำหรับคนทั่วไป 95% นะครับ iPad Air 4 เรียกว่าเป็นอันเดียวที่ใช้และจบแทบจะทุกงานแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องก้าวไปสู่ Pro ด้วยซ้ำแต่สิ่งต่างๆนานาที่ผมพูดมาเนี่ยที่มันใส่มาใน Air 4 เนี่ยทั้งความสวยสีใหม่ชิปใหม่ ดีไซน์ใหม่นะครับในขวดเก่าเนี่ยมันแลกมากับราคาที่เพิ่มมากขึ้นครับ iPad Air 4 นะครับราคาจะเพิ่มมากขึ้นจาก iPad Air 3 ครับ iPad Air 3 เมื่อก่อนก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ 17,900 บาท แต่ iPad Air 4 เนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 19,900 บาท ก็คือเพิ่มมาทั้งหมด 2,000 บาทนั่นเองนะครับ กับ 5 สีสันที่ให้เลือกมันจะเป็น Space Gray Silver Rose Gold หรือคือชมพูนะครับ Green แล้วก็ Sky Blue Sky Blue คือฟ้าอ่อนนั่นเองนะครับ ตัวความจุก็มีให้เลือกอยู่ 2 ความจุเหมือนเดิมนะครับ แอบผิดหวังเล็กๆ ก็คือ 64 กิกนะครับ เริ่มต้นที่ 19,900 บาท และ 256 กิก เริ่มต้นที่ 24,900 บาทนั่นเองนะครับ ซึ่ง iPad Air 4 เรื่องวันเริ่มขายนะครับ ทาง Apple บอกว่ามี available ให้ในเดือนหน้านั่นเองนะครับ แต่จะเป็นวันไหน Apple ไม่ได้ปักหมุดให้นะครับ ก็ในเดือนตุลาคมก็มาลุ้นเรื่องของวันขายทีหนึ่ง ก็คาดว่า Apple มี 2 ทางเลือกนะครับ คือ Apple เปิดขายในตุลาคมเลย หรือคือ Apple บอกวันวางขาย iPad Air ในงานอีเวนท์ที่จัดขึ้นในตุลาคมนี้นั่นเองนะครับ แล้วในกล่องของ iPad Air 4 อย่างที่บอกไปนะครับ ด้วยความที่มีพอร์ตเป็น USB-C แล้วก็จะแถมสายชาร์จ USB-C to USB-C มาให้ พร้อมกับอะแดปเตอร์ขนาด 20 วัตต์นั่นเองนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่แนะนำก็คือว่าให้ซื้อ 256 กิกนะครับ และทั้ง Gen 8 และ Air นะครับ บอกเลยว่าสมัยนี้ cellular แทบจะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็สามารถซื้อรุ่น Wi-Fi ได้เลยนะครับ ซึ่งตัว cellular ก็จะวางขายหลังจากที่รุ่น Wi-Fi วางขายประมาณ 3-4 อาทิตย์นะครับ เนื่องจากว่าต้องผ่านการรับรองเรื่องของสัญญาณต่างๆ จากกสทช ก่อนอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ จบแล้วในเรื่องของ iPad Gen 8 และ iPad Air 4 ที่เปิดออกมานะครับ และทำให้เราตื่นเต้นมากๆ แม้ว่าในปัจจุบันจะไม่มีการอัปเดต iPad Pro เหมือนที่คาดการไว้ หรือมี mini 6 เกิดมาเหมือนที่คาดการไว้ แต่ก็ด้วยพอ Apple เรียงภาพมาให้เห็นเนี่ยจะเห็นว่าดีไซน์ของ mini มันจะล้าหลังมากๆแล้วนะครับ อาจจะเห็นเซอร์ไพรส์ของ Pro และ mini 6 ในตุลาคมนี้ก็เป็นได้นะครับ แล้วก็เคสที่รองรับปลอกปากกานะครับจะเป็น Origami Plus Trifold Plus หรือ Sheep People Case ที่ถ้าคนสนใจเร็วๆนี้ไม่เปิดตัวแน่นอนนะครับ ซึ่งอันเนี้ยรองรับปลอกปากกาด้วยนะครับสำหรับรุ่น Plus และรุ่น People รับประกันว่าสำหรับ Gen 8 มีแน่นอน มีพร้อมวางขายเลยนะครับ รวมถึงสำหรับตัว Air 4 เองก็ไม่นานเกินรอนะครับ มีเคสของ AppleSheep ให้ใช้กันแน่นอน ก็หวังว่าการสรุป iPad Gen 8 และ iPad Air 4 ที่เราตื่นเต้นมากๆเนี่ย หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะตื่นเต้น แล้วก็เข้าใจข้อมูลทั้ง Gen 8 และ Air 4 ได้พอสมควรเลยนะครับ และรับประกันว่าถ้าเปิดตัวเมื่อไหร่ AppleSheep จัดทีม Day 1 มา Unbox แล้วก็ใช้งานแล้วก็รีวิวให้ทุกคนได้ดูกันเนื้อๆเน้นๆชัดๆแน่นอนนะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วก็มีคลิปของ Apple Watch ด้วยนะครับ ในอีเวนต์นี้ไม่ได้มีแต่ iPad นะครับ มี Apple Watch ด้วย จะเป็นยังไง รอติดตามในคลิปหน้าเลยครับ ขอบคุณครับ